เอมมี่ มรกตเผยสาเหตุลาจอแก้วหลังอยู่มานานกว่า 17 ปี อยู่ในวงการบันเทิงมานาน 17 ปี มีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับเอมมี่ มรกตที่ตอนนี้เธอขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วและมีครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น แต่เส้นทางการเล่นละครก็จะสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อเธอได้ออกมาอำลาจอแก้ว ต่อจากนี้ไม่ได้ละคร แต่ยังคงอยู่ในวงการบันเทิง โดยเผยสาเหตุหันหลังให้กับการละครว่า ที่ผ่านมาตนเต็มที่กับอาชีพนี้จนอิ่มใจแล้วและอยากทุ่มเวลาให้กับน้องสายน้ำ เพราะที่ผ่านมาเสียโอกาสอยู่กับลูกเยอะ ถามว่าสามีห้ามเล่นละครหรือเปล่า ก็ไม่เกี่ยว เขาไม่ได้ห้าม มีแต่ให้ตนออกไปทำงาน ส่วนอนาคตจะ comeback ไหมอยากให้ลูกโตก่อน ค่อยตัดสินใจ เหลือเพียงทำพิธีกรรายการเดียวเท่านั้น อย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ถึงขั้นออกจากวงการบันเทิง